เวลา 19:14 น.วานนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประทับรถไฟฟ้าที่นั่งไปยังพระลานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยพระสหาย ในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียน ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงนำพระสหายเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์และทรงร่วมกิจกรรมต่างๆอาทิ นิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณต่อสายน้ำแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับสายน้ำตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบัน การสาธิตการทำเครื่องว่างของโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง อาทิขนมรังไรหน้าหวานและขนมล่าเตียง โอกาสนี้ประทานขนมรังไรหน้าหวานแก่เด็กที่มาเฝ้ารับเสด็จ นิทรรศการอาคารเลโก้สร้างสรรค์ตัวต่อเป็นสถาปัตยกรรม และพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ การตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตลาดการค้าของชาวไทยและชาวจีน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โครงการจิตอาสาและโครงการไบอุ่นไอรัก ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงเหี่ยวเรือพระราชพิธีประกอบแสงสีเสียงรอบพิเศษ โดยกองทัพเรือได้จำลองกระบวนเรือที่ใช้ในการพระราชพิธีสำคัญคือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ จากนั้นเสด็จไปยังสนามเสือป่าทอดพระเนตรร้านค้าของพระบรมวงศานุวงศ์และหน่วยงานต่างๆอาทิร้านจิตอาสา 904 จำหน่ายสินค้าภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขนมไทยและน้ำสมุนไพรโซนตลาดน้ำในฝัน ร้านสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ร้านสมาคมแม่บ้านทหารบก สมาคมภริยาทหารเรือ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศ สมาคมแม่บ้านตำรวจ และทรงร่วมกิจกรรมถนนปลอดภัยอุ่นไอรัก ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคเอกชนจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้หลักปลอดภัยในการใช้ทาง ปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญญาณจราจร และสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน โดยทรงทดลองขับรถไฟฟ้าสำหรับผู้หัดขับขี่ เพื่อฝึกแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก่อนเสด็จกลับทรงร่วมกิจกรรมมัจฉาพาโชค มีรางวัลใหญ่เป็นจักรยานพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการจำหน่ายสลากการกุศลอุ่นไอรัก เพื่อร่วมลุ้นรางวัลต่างๆ รายได้โดยเสด็จพระราชกุศลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 19 มกราคมนี้ เวลา 10:07 น.วันนี้เสด็จไปยังพระบรมมหาราชวัง ทรงนำพระสหายเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ ภายในพระบรมมหาราชวังอาทิ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วขึ้น พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี 2325 ตามแบบวัดพระศรีสรรเพชญในสมัยอยุธยา แล้วเสร็จในปี 2427 ส่วนพระศรีรัตนเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานไพทีทางทิศตะวันตก สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสูงประมาณ 40 เมตร ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เดิมยังไม่ได้มีการประดับกระเบื้อง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีการประดับกระเบื้องสีทองทั้งองค์ ปราสาทพระเทพบิดรสร้างขึ้นเมื่อปี 2398 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญพระบรมรูป พระบูรพกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาประดิษฐาน พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเป็นพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียร มีกำแพงแก้วล้อมด้านทิศเหนือและทิศตะวันตก ในเขตพระสถานชั้นกลาง ใช้เป็นท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกฝ่ายหน้า เป็นที่เสด็จออกว่าราชการ และเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ตั้งอยู่ระหว่างพระมหาปราสาทและพระมหามณเฑียร โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อเป็นท้องพระโรง มีลักษณะสถาปัตยกรรม Thai ผสมกับสถาปัตยกรรมตะวันตก โดยอาคารพระที่นั่งเป็นแบบยุโรป ส่วนหลังคามียอดปราสาท 3 ยอด เรียงกันตามสถาปัตยกรรม Thai